Kikduu สงครามเพลงเงินล้าน
มาดูคะแนนกันนะครับคะแนนของน้องส้มโอคนสุดท้ายของชัยนาทคะแนนของเธอก็คือ
ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆเจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก
ลงท้ายด้วย5
โอ้ โอ้ โอ้
985
985คะแนนโอ้โห
ถือว่าสูงนะครับถือว่าสูง
แต่ว่าชลบุรีทำไปแล้ว15คะแนนนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ชลบุรีต้องการเพียง970ขึ้นไปซึ่งเป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูง
อกหักมาแทบพังช่างเถอะเราจะมัวเศร้าทำไม เบื่อหน้าคนหลายใจตัดเยื่อใยอย่าไปเสียเวลา
70ไหมนะครับ สูงนะ970คะแนน3 3 9 โอเค โอเค
ส่วนตัวแพ้อยู่2แต้ม
วันนั้นวันนี้นะครับสำหรับผู้ชนะจังหวัดชลบุรี ก็เข้าไปลุ้น1 ล้านนะจาก AS 3C นะครับ
ครับ
เราได้ครบ4จังหวัดแล้ว
ครับ
มีใครบ้างนะครับเชิญครับ
4 ทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศลพบุรี สมุทรสาคร ฉะเชิงเทราและชลบุรี
ลพบุรีเข้ามาเป็นจังหวัดแรกนะครับจะเป็นผู้จับสลากว่าจะเจอใครเชิญค่ะ
ฮะ มา โอเคคนที่เจอกับจังหวัดลพบุรีคือชลบุรีครับ ส่วนสมุทรสาครก็จะเจอฉะเชิงเทรานะครับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ
ฉะเชิง นะครับ
Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
สัปดาห์หน้า Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน ชิงล้านที่ 10 ระหว่างลพบุรีปะทะชลบุรี
ไม่ก็มองเราว่าเป็นของน่าชม มีนิทานนมนานกาเลปูนาข้าแก่ตัวใหญ่สไม่มี
ฮากับเงาเสียงวิทไฮเปอร์
มีก็เป็นสตรีดังหนึ่งผู้หญิงปลอมรอคนเมตตาเข้ามา รักกัน
เจ้าหน้าที่ไปเรียกกทมมาด่วน
หลังละครจบ
ขอขอบคุณกองเชียร์มากๆนะคะที่มาเชียร์ในวันนี้ค่ะโอกาสหน้าก็พบกับพวกเราใหม่แน่นอนค่ะ
ชลบุรีเข้ารอบแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้กับชลบุรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ